ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านผู้สนใจใครในการฟังธรรมทั้งหลายณวันนี้นะก็มีญาติโยมหลายคนอาจจะเคยสงสัยนะประวัติเกี่ยวกับธงกฐินโยมนะไม่ว่าจะเป็นธงรูปจระเข้นะธงรูปนางนามัจฉาแล้วก็รูปตะขาบ หรือว่ารูป <laughs> เต่าโยมนะวันนี้อาตมาจะมาแลนะประวัตินะความเป็นมาของธงจระเข้โยมนะว่าเป็นมาอย่างไรนะก็เพราะไม่เพราะอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยโยมมือใหม่สมัครเล่นเนาะ <coughs> จะขอ สาธก งา ยก นิทาน มีนาย ใบลาน พระ บาลี ยังมีผัวเมีย คู่หนึ่งนา เขาได้กันมา ก็ตั้งนานหลายปี ทั้งรักทั้งชัง แม่นายไม่หนีแต่ไม่เคยมี ลูกเลยสักคนแกเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทอง โว้ยแกเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ก็มีข้าวของมากมายละล้นแก่แก่ชราก็ยายตาสองคูลี แกเกลียดคนจนนะไม่เคยเลี้ยวแล อยากได้ ของวัด <coughs> มาเป็น ของบ้านในเรื่องบุญทานแกไม่เยเซ ขอทานเข้าบ้านแกก็ไล่ ไม่เล ตรานี้แท้แท้ แกไล่ ไปเลยหมูมากาไก่ แกไม่เลี้ยงไว้ในบ้านละหมูมากาไก่ ก็ไม่เลี้ยงไว้ ในบ้านพระเนนเดินผ่านก็ทำนิ่งเฉ ยไม่เคยตักบาตรนะสักวันเลยแกทำเฉยเมยเพราะว่ากลัวหมดเงินละไฟว่า ข้างยาย โว้ ไฟว่าข้างยายมีใจกุศล ในผัวของตน ช่างนาสรรเสริญนี่ไป ทำบุญนะแกก็ดี เหลือเกินแกก็เก็บเงินนี่ แบ่งทรัพย์ทำบุญ สร้างโบสถ์ศาลานะว่า ไม่ว่าอะไรเง สร้างโบสถ์ศาลา ไม่ว่าอะไรเพราะว่าแกมีใจนะ คิดเชื่อมานไฟตาสงสัย เมียหายทั้งวันแกคิดไว้วันกลัวเมียนอกใจ เฝ้าจ้องมองดู ตั้งหลายวันมากกลัวเมียนั้นมากกลัวเมียนั้นนา จะมีผัวใหม่ ทุกวันเวลาแกก็มากลุ่มใจเพราะว่าเมีย เราหายไปตั้งหลาย เวลาแกจะเอาเงินทองสิ่งของมากมาย เมื่อเมียหลับไหล เหมือนว่าดังหนึ่ง กลัวเมียนอกใจ คิดหลายวันมา เงินทองนั่นนา หลายหมื่นหลายพัน เห็นเมียแกขยับย่องเก็บเอาเงินทองขึ้นมาฉับพลันเอามาฝังไว้ ที่หัวใต้สะพานตั้งแต่วันนั้น ไม่ไปไหนเลยแกนั่งเฝ้าเงินนะแกก็นั่งเฝ้าทองจิตใจจดจ้องห่วงทองเจ้าเอ๋ยข้าวปลา อาหารแกไม่ทานเลยกำเก่ามาเกยเพราะว่าโรครบกวนรบกวนร่างกายมาตอนแก่แก่เงอ ง เงอ ก ลัง รบกวนร่างกายเมื่อตอนแก่ๆเว้ยมันบ่แน่ ท่านคิดที่ทวนท่านตรวจบัญชีแล้วก็มา ทบทวนท่านคิดดูที่ทวนจังคิดท่ายที กระทำบุญทานแล้วก็ ทอดทิ้ง ไม่ทำจริงๆดวงจิตหันเห ถึงคราวต้องตายลงไปขีกี ใจเจ้าหันเห เมื่อไกลมรณาฝ่ายยมมาบาลท่านอ่านรายชื่อ ตานี่ด้านดื้อ ทำตัวชั่วช้า สั่งให้จองจำนำเอาตัวมา พิจารณา ตัดสินคดีอยู่มาวันหนึ่งเอ อยู่มาไม่นานก็ล้มป่วยกุศลไม่ช่วย น่าป่วยครั้งนี้เฝ้าหัวสะพานทุกวันทุกวีเจ็บหนักเต็มทีเลยมรณา วิญญาณเป็นห่วงทั้งเงินทั้งทองชีวิตลอยล่อง วิญญาณของตาเมื่อเมียทำบุญ ได้เพียงเจ็ดวันกรวดน้ำไปให้ ก็ทันตาก็ได้ส่วนบุญ เหมือนเจตนา วิญญาณของตาก็มาเกิดทันทีเกิดเป็นจระเข้ เฝ้าหัวสะพาน โว้ เกิดเป็นจระเข้ เฝ้าหัวสะพานเพราะว่าบุญทานไม่ทำสักที จึงกำเนิดเกิดมา ว่าเป็นละกุมพีห่วงเงินทองนี้ เฝ้าหัวสะพานเกิดเป็นจระเข้ ไม่มีรถเล่นเล่จะคบจะกิน ในเรื่องอาหารกินแต่ก้อนดินแล้วนอนกุกดานเพราะว่าบุญทานเขาไม่เคยทำก็อยู่มาวันหนึ่งใกล้เดือนสิบสองน้ำสายไหลนองยามหัวค่ำจึงเข้าฟันเมียโอแม่งามคำน้องจงฟังคำก็จะบรรยายเงยที่มีเงินทองอยู่หัวสะพานแม่ช่วยจัดการให้ผัวได้ไหม ช่วยทอดกระถินหลังเถิดทีนายายก็เงินทองมากมายให้ช่วยจัดการแต่พอไกลรุ่ง สะดุ้งตื่นยายยิ้มระรื่น นี่เราคงฟ้าเลยวิญญาณของตา มหาเรานานทอดกฐินทานให้แก่ตาทีจึงเดินลงมา ที่หัวสะพานในเรื่องความฝันและเงจำได้ทวนที ผมเงินผมทองกายกองมากมีจึงชวนน้องพี่ไปซื้อผ้าไตร จะทอดกฐิน อุทิศให้ตากับเพื่อนบ้านนานา พี่น้องทั้งหลายจงช่วยแต่งเรือให้งามวิไลแล้วจึงเคลื่อนย้ายรีบลงหน้าวาฝ่ายจระเข้แกก็ดีใจ โว้ ฝ่ายจระเข้แกก็ดีใจยก หัวขึ้นไหว อนุโมทนา ไหวนำเรือไป ดีใจนักหนาแต่บุญเก่าตานั้นไม่เคยมีจวนจะถึงวัดอนาถหัวใจเงยไว้น้ำไม่ไหว แล้วเจ้ากุมพีเห็นจะต้องตายลงอา ว่าชีวี บอกเมียช่วยพี่แล้วเกยหาดนายจงช่วยวาดรูปให้งามผ่องเส ก็เสียงเศษกุมพี นะก็ขาดใจตายบุญฉันมันน้อยฉันต้องลาไกล ฝ่ายว่าทางยายก็หยุดเรือพลาน ให้ช่างวาดรูปเจ้าจระเข้ วาดให้สวยเท ติดเรือตระงานไฟว่ามัดชา เป็นบริวารวาดไปพร้อมกัน คู่กับกุมพีแต่พอถึงวาดยายทอดกระเทเล อานิสงส์ทั้งสิ้นไปถึงตานี้ วิญญาณเกิดใหม่ เป็นดาวบนฟ้า จระเข้ สง่าเป็นดาววิไล เป็นดาวจระเข้ อยู่บนวิหา เงเป็นดาวจระเข้อยู่บนวิหารส่วนบนนั้นนะ ใครทำใครได้ อานิสงส์ กระเทเล ที่พระบรรยายไปทอดกฐินไว้ เง เง จะได้ ไป วิมาน โอ โอ ลานะ นี่แหละโยมนะก็เรื่องราวประวัตินะ ของ ธงจระเข้นะ นี่ก็อาตมาก็ได้บรรยายให้ญาติโยมได้สดับรับฟังแล้วเพราะไม่เพราะอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะโยมเนอะเจริญพรสาธุ